ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูของแต่งนิดนึงนะครับ ที่ผมสั่งจากเน็ตมานะครับ ก็ราคาก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่ร้อยหกสิบ นะครับ เป็นทำไมไม่ชัดอ่ะ อันนี้ยังฆ่าเชื้ออยู่นะครับ คือเป็นผมเอาแอลกอฮอล์ฉีดนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ มันต้องเสี่ยงนะครับ อันนี้เป็นเลขของเลขโค้ดนะครับของศูนย์นะครับ เป็นไฟเลี้ยวส้มครับทุกคน ไฟเลี้ยวส้มของ Honda ผมจะทำการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวแก้มส้มหรือเปล่า ไม่รู้เขาเรียกอะไร เดี๋ยวผมขอจะถ่ายให้ดูครับ คือเวลาเราถอดนะครับ เราถอดมันฝั่งนี้จะเป็นคลิปล็อก อันนี้จะเป็นขา ขาเดือยนะครับ ให้เราให้เราดันมาข้างหลัง เราดันมาข้างหลังนะครับ แต่มันต้องใช้สองมือเลย ดันนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้ตัวนี้หลุดเข้าไปข้างในนะครับ มันโผล่ออกมาประมาณนี้นะครับ เวลาดึง ก็ดึงออกง่ายๆนะครับ หมุน หมุนนะครับ หมุน หมุนไปฝั่งนู้นนะครับ หรือว่าฝั่งนี้วะ หมุน หมุนไปทาง หมุนไปทางขวานะครับ หมุนไปฝั่งนี้นะครับ จับตัวนี้ไว้ แล้วก็หมุน หมุนตัวนี้นะครับ ไปฝั่งขวานะครับ ก็ถอดออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่ ว่าโค้ดข้างหลังมันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้แกะเลย ขออนุญาตแกะก่อนแล้วกันแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นโค้ดของมันนะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยผมจะแปะไว้ในใต้คลิปนะครับ เรามาดูว่าโค้ดข้างหลังมัน ใช่หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ S ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะเป็นของก๊อปหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ซื้อในร้านที่มัน ราคาดีอยู่นะ สี่ร้อย ราคาเต็มมันราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ผมซื้อมา มันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ สี่ร้อยหกสิบ เดี๋ยวผมจะเอาหลอด ไฟหรี่นะครับ เพราะตอนนี้ของผมเป็นสี เดี๋ยวพาไปดูครับ ตอนนี้ไฟเลี้ยวทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาไฟหรี่ นะครับ เอาไฟหรี่นี้ ไปลองใส่ดูว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับ ก็ถอดง่ายๆหมุน กระดึง ถ้าเป็นหลอดธรรมดาระวังร้อนมาก พยายามปิดไฟก่อน ครับ ปิดไฟ แต่ไม่ต้องใส่หมวกนะครับ อาจจะดูมึนๆกล้องนิดนึงนะครับ การถอดหลอดก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ดึงออกมาเฉยๆนะครับ มันเป็นแบบเสียบนะครับ แบบเสียบคือ ที สิบ นะครับ ที สิบ เป็น ที สิบ แล้วก็ผมก็จะเสียบเข้าไปเหมือนเดิม ถ้ามันไม่ติดนะครับ มันกลัวมันหลุดเข้าไปข้างในมากเลยเนี่ย ถ้ามันไม่ติดนะครับก็ ให้สลับขั้วนะครับ เดี๋ยวไปลองดูก่อนว่าไฟเลี้ยวมันจะติดไหม ไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับอันนี้คือมันผิดขั้วนะครับ ถอดออกมา ปั๊บ ครับ โอ้โอ้ นี่น่าจะชัวร์แล้ว อ่าโอเค นะครับไฟเลี้ยวติดแล้วทีนี้ผมก็จะเอา คือความคิดผมนะจะเอาตัวนี้เข้าไปนะครับให้มันสว่าง นะครับเดี๋ยวผมจะลองดู อ่ะอาจจะมึนกล้องนิดนึง ผมขอวางกล้องก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิม น่าจะเป็นฝั่งซ้ายอันนี้ มันน่าจะมีฝั่งของมันอยู่นะครับ ของจาก Lazada หรือว่า Shopee นะครับก็ พยายามรักษาตัวเองนิดนึงเพราะผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ส่งมาให้ เขา อยู่ในเขตที่แบบว่า อันตรายหรือเปล่า ก็พยายาม เซฟตัวเองนิดนึงนะครับ ก็นั้นน่าจะฝั่งนี้แหละ หรือว่าใช้ด้วยกันได้ปะไม่รู้ ไม่เคยไม่เคยรู้ งานก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ เดี๋ยวเราไปลองดู มันจะเป็นขาของมันอยู่ จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาหลอดเดิม เดี๋ยวเรามาลองหลอดเดิมนะครับ ตอน นี้น่าจะเสียบข้างนี้ไป หลอดเดิมมันจะสว่างประมาณนี้ นะครับ ความสว่างมันต่างกันเยอะเลย ผมก็เลยคิดว่าอันนี้มันสว่าง และทีนี้ตัวนี้เป็นสี สีเหลืองนะครับ พอสีขาวมาโดนสีเหลืองมันก็จะออกเป็นสีเหลืองอยู่แล้วนะครับ ในความคิดของผมนะ ผมก็เลยจะเอาสีขาวมาใส่ เนี่ยจับนิดเดียวร้อนนะครับ เอามาใส่นิดเดียวร้อนแล้ว ก็สรุปว่า จะเอาสีขาว นี่ไม่ออก เปลี่ยนขั้ว เอาสวยแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ไม่ได้ไปแบบว่า ผิดกฎหมายนะครับ มันไม่ผิดกฎหมาย เพราะว่าไฟเลี้ยวของเรามันเป็น นี่นะครับ เสร็จแล้ว แน่นนะครับ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เห็นคนใน ในเพจเขาก็บอกว่าถ้าเกิดซื้อของปลอมมันจะรวม แต่อันนี้มันแน่นเลยนะครับ แน่นแบบ แน่นเลยอะ อันนี้คือลองนะครับ ลอง เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้แอลกอฮอล์แป๊บหนึ่ง กลัวมันจะ คนติดเยอะครับช่วงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันสว่างกว่าเดิมมันมันก็ไม่เท่าไหร่ครับ แค่ผมอยากให้มันสว่างนะครับ แสงก็เท่ากัน นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับในส่วนลิงก์การ สั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ พอใส่แล้วมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน อันไหนที่เสียตังค์ก็สวยหมด มันก็แล้วแต่คนชอบครับ ใจผมอยากจะได้หลอดข้างในเป็น สีขาวอยู่แล้วนะครับ เพื่อความสว่างนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาข้างนอกเป็นสีเหลือง แต่แสงข้างในเป็นสีขาวนะครับ มันจะทำให้แบบว่ามันสว่างยิ่งขึ้น โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ในช่องเล็กๆของผม นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็ ถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม